สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะกลับมาพบกับแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ ตอนนี้บรรยากาศบ่ายๆนะคะ หลังจากที่ ส่งของให้กับลูกค้าไปวังหันนี้นะคะ เสามากอะ่ะ กำลังอยากนะคะ อยากอยู่กับ แพะนะคะ อยากอยู่กับ หญ้าหวานนะคะเพิ่งไปส่งของเคอรี่มานะคะล็อตตอนแรกอีกสิไปส่งอีกล็อตหนึ่งนะคะ วันนี้สมผ้ามาชมนะคะ แปลงหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ต่อที่3นะคะ หญ้าหวานอิสราเอลต่อที่3นะคะ ฝั่ง ซ้ายมือนะคะอันนั้นจะเป็นต้นพันธุ์นะคะ ใส่ได้ว่าอันต้นพันธุ์ที่ขายให้ลูกค้านะคะ เกษตรกรได้กำไรเต็มๆนะคะ คอแบบต่อหนึ่งนี่เอ้ยกิ่งหนึ่งไอ้ทชิ้นหนึ่งนี่ประมาณ บ่ต่ำกว่าหกข้อนะคะหกตาเนาะเพราะว่า ก็คือมันเป็นท่อนพันธุ์ที่บ่แก่เนาะเพราะบ่แก่แล้วข้อเขาก็สิบ่ยืดเต็มทีนะคะ พอบ่ยืดเต็มทีนี่ ตาเขาก็สิทีนะคะ ตาเขาก็สิทีแล้วก็รากเพียบนะคะ เนาะ วันนี้สมพามาชมแปลง หญ้าหวานนะคะ ก่อนที่สิไปตัดสิพอตอนแรกต้องไปส่งของลูกค้านะคะ นี่เป็น ต่อที่3แล้วนะคะสำหรับแปลงนี้เนาะ สำหรับแปลงนี้ต่อที่3แล้วนะคะ ว่าพื้นว่าหญ้าหวานแปลงนี้เฮ็ดรายได้ให้สมหลักแสนแล้วนะคะ1ไร่200,000ใกล้สิ200,000แล้วล่ะนะคะ อันนี้ว่า กะประมาณนะคะ <laughs> กะประมาณเอาเฉพาะที่เข้าบัญชีนะคะ ไม่เกี่ยวกับที่มาซื้อที่ฟาร์มต่างหากนะคะ มาซื้อในฟาร์มต่างหากเนาะ ทุกอย่างทำให้มีการเฮ็ดมันโดยหัวใจเฮ็ดมันโดยจริงจังเฮ็ดเอาใจใส่ผลที่ ออกมามันก็สิดีนะคะเนาะ ตอนนี้ก็ พามาชมนะคะ ตอนนี้ไอ้หญ้าหวานต่อ3นี่เขาเอา ขี้แพะนะคะ พี่นาเอ้ยพี่นานะคะ ข้อเสียของขี้แพะนะคะ ต้องเอาไปบ่มก่อนนะคะ แบบนี้มันไม่ละลายนะคะ เดี๋ยว แบบนี้มันไม่ละลาย ปึ๊บ แบบนี้มันบ่ละลายมันบ่ละลาย โอ้ยเห็นกับบักคัก นี่สมตรงบี้ออกนะคะเห็นขี้แพะนะคะ ยังเป็นก้อนอยู่นะคะ ต้องเอามาก่อนด้วยค่ะ เป็นยังถึงเอามาใส่นะคะ ก็ ขี้แพะมันหลายนะคะ ก็เลยบ่ได้มีเวลาหมัก ก็อยากทำความสะอาดคอกนะคะมองพักขี้แพะอยู่หมองใดนะคะ แปลงหญ้าหวานอิสราเอลนะคะรดน้ำบ่อยๆแช่มันบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ละลายนะคะ เนาะอันนี้สมภาเขาเอามาชมนะคะ ข้างบนก็สิเป็น หญ้าหวานที่เขาทยอยตัดให้กับลูกค้านะคะ ทยอยตัดให้กับลูกค้านะคะ นะคะ หญ้าหวานตอ3นะคะยังสวยเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือ2สัปดาห์นะคะท่านผู้ชม แปลงหญ้าหวาน2สัปดาห์นะคะ 2-3 สัปดาห์ประมาณเนี่ยบ่เกิน เดือนนะคะ เนาะ กันด่างเขียวนะคะเป็ดดื้อค่ะเป็ดดื้อช่วงนี้เป็ดดื้อมากนะคะ กำลังสิขายเป็ดไข่ค่ะ ยังเงินเจ้าของอยู่แต่ก็เสียดายอยู่นะคะ แต่มันทางว่ากินหญ้าหวานมันดื้อทำดื้อคักกว่านี้ก็สิขายทิ้งขายออกไปเลยนะคะ เพราะว่านางขึ้นมากินอัน หญ้านะคะ ถึงขั้นต้องเล็มๆนะคะตอนนี้ <laughs> เล็มๆสำหรับตัดหญ้าหวานให้กับลูกค้าเนาะเพราะว่าอัน ตอนนี้ก็ตัดออกไปได้ครึ่งเลยครึ่งแล้วค่ะ สำหรับหญ้าหวานอิสราเอลนะคะตัดได้เลยครึ่งแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าสั่งมือละ 5,000 แบบนี้อยู่ 5,000 6,000 นี่ก็คือเบิดค่ะ เพราะว่า ออเดอร์จากลูกค้าที่เพิ่น หลายๆคนบอกรออ้อยออกก่อนรออ้อยออกก่อนนี่ยานเบิดก่อนรออ้อยออกอยู่ นะคะ พาเข้ามาทัวร์นะคะ เนี่ยท่านผู้ชมเบิ่งว่ากอเฮาก็ห่างอยู่นะพอขึ้นออกมามันก็สิขึ้นทีนะ ก็สิขึ้นประมาณนี้ดูต่อดูกอแต่ละกอนะคะห่างแล้วก็กอลอยเนาะ โคนมันลอยนะคะเนื่องจากว่า ดินมันยุบนะคะถึงบอกท่านผู้ชมเสมอว่าเวลาปลูกหญ้าหวานให้ยกร่องขึ้นจังมั่นนะคะแล้วก็ปลูกตรงท้องร่องนะคะ นี่ข้อแตก นี่คือเขาแตกนะคะ 2-3 มือนะคะก็แตกแล้วนะคะ โมนี้สมพึ่งให้น้ำไปนะคะให้น้ำไปวันอาทิตย์นะคะ กสิฟังเสียงหอมๆนะคะเมื่อยนะคะ นี่ก็จะเป็น ถอนพันธุ์นะคะ รากเดินเยอะมาก รากเดินเยอะมาก นี่คือรากนะคะ ไปส่งของยูเคอรี่หมู่บ้านนะคะคุณตาคนหนึ่งขายน้ำยาเลี้ยงรากนะคะ ลาขายยางนั่งขายยางอ้อหนูขายถอนยาหวานอิสราเอลจ้ะ อันพอดีเลยลาซื้อน้ำยาเลี้ยงรากจากพ่อใหญ่บ่ รากมันสิได้เกิดหลายๆก็เลยบอกอ๋อพ่อใหญ่ค่ะบ่ต้องหรอกค่ะยาหวานหนูมีรากอยู่แล้วนะคะ กาเทียงพ่อใหญ่พร้อมนะคะมันมีรากอีหลีนะคะ บ่หนูบ่ได้ใส่น้ำยาเลี้ยงรากค่ะหนูบ่ใส่ อินทรีย์ของหนูทำบ่อินทรีย์มีอย่างเดียวนะคะปุ๋ยยูเรียเวลาเร่งให้เขาเจริญเติบโตนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้าหวานนะคะ แดดเปรี้ยงๆนะคะท่านผู้ชม กำลังคิดอยู่ว่าส้มสิตัดหม่องใดก่อนนะคะ ตัดหญ้าหวานให้ลูกค้า อันนี้คือแบบว่า ที่เหลืออยู่นะคะ ที่เหลืออยู่นะคะหญ้าหวานที่เหลืออยู่เนาะ อัน อิหยังก็ลืมเลยว่าสิเว้าหยัง บักพร้าวค่ะรอดทุกต้นนะคะ ที่ปลูกไว้ <laughs> เดี๋ยวสิลืมเดี๋ยวสิว่ามันบ่รอดรอดทุกต้นนะคะบักพร้าวดอกหอมนะคะ นี่ก็สิเป็น ส้มก็สิพาชมนะคะหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ถนนนี่สิสูงกว่าหญ้าอยู่เนาะ แปลงหญ้าหวานฝั่งหุ่นก็สิเป็นฟาร์มแพะนะคะรถจอดอยู่นะคะ กำลังเบิ่งอยู่ค่ะว่าสิเขามาตัดฝั่งไหนหม่องใดนะคะ บรรยากาศดีดีนะคะ ร้อนค่ะ <laughs> บรรยากาศดีดีนะคะ ร้อน ใส่ประโยคนี้แหละค่ะเว้ากวนๆท่านผู้ชมไปเนาะ มีอันนี้เปียมาก่อนหนึ่งนะคะต้องเอาออกนะคะ ริมๆนะคะ หาหมองตัดได้แล้วนะคะ นี่คือดินเหนียวนะคะท่านผู้ชม ตรงนี้นะคะ เป็นดินเหนียว เดี๋ยวสมศรีมาเจาะหมองนี้ล่ะ สังเกต สมศรีพามาเบิงเนาะ ดินเหนียวเป็นดินที่อุ้มน้ำนะคะ ความแตกต่าง อันนี้ฝั่งนี้คือฝั่งดินเหนียวนะคะ ฝั่งนี้คือดินปกติดินธรรมดานะคะ ดินเหนียวนี่ ต้นสูงแห้งค่ะใหญ่นะคะ แล้วลอกนี้เป็นลอกที่แบบว่า ตัดที่หลังเขาพร้อมนะคะแต่ต้นสูงกว่าหมู่นะคะ พามาชมนะคะ เดินชมนะคะ แดดเปรี้ยงๆนะคะ พอถ่ายเสร็จแล้วปั๊บสมกับสีฟ้าแลนเขาโฮมทันทีนะคะ ห่มคืออะไรนะคะห่มก็คือร่มนะคะ ห่มก็คือร่ม นะคะ นี่สิเป็นแปลงหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ของแชมเปี้ยนฟาร์มเนาะ หญ้านี่อีกละ เสือผาไม่ได้หญ้านี่หรอคะจักหญ้าอีหยังบ่ฮู้แต่ว่าหญ้านี่ค่ะ มา ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะถ้า อยากได้หญ้าหวานไปปลูกอะ inbox แล้วก็ไลน์เข้ามาเนาะสมบอการันตีนะคะว่าสิมีตลอดทั้งปีเนาะยามันเบิดก่อน นะมันเหลือซ้ำนี่นะคะ เพราะว่าตัดทุกมือเลยนะคะ ฟังเสียงคือหอบนะ คะเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเนาะเดี๋ยวส่งไปจัดการหญ้าหวานก่อน ต้องเอารถนะเดี๋ยวเอารถปิกอัพเข้ามาฟังนี่นะคะเข้ามาฟังนี่แล้วก็มาตัดนะคะ เนาะอยากได้หญ้าหวานกับ inbox เข้ามานะคะที่ 0871477821 นะคะ ในกล่องสีมีแผ่นพับเนาะวิธีการปลูกหญ้าหวานนะคะจากแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะเนาะสำหรับลูกค้าที่สั่งนะคะหรือลูกค้าที่บ่ได้สั่งจากฟาร์มเฮาเนาะทำพี่มีหญ้าหวานอยู่ไกลๆก็หาซื้อนำหมู่นั้นนะคะแต่ถ้าบ่เข้าใจหลักการปลูกโทรมาปรึกษาเฮาได้นะคะเนาะ ไปแล้วค่ะเดี๋ยวฝากแลกเปลี่ยนใต้คลิปเนาะเดี๋ยวส่งไปเคลียร์ภารกิจก่อนเดี๋ยวบ่ทันนะคะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย